ดีครับ
ครับ
ก็ได้ขายได้ทุกมือคือเงินเขาทุกมือ เจ้าละสามร้อยสี่ร้อยเจ้าละพัน เจ้าละสองพัน เอ่อเก็บหลายคนก็ได้เป็นพัน ขอให้เขาทุกมือนะครับ
ครับ
ส่งทุกมือมาฟาร์มทุกมือ
แม่นบ่พ่อ
ครับ จากต้นเดือนมานี่บ่ว่าง ส่งทั้งส่งทั้งคนมานะครับ
เงินแลนมาหาซุมื้อ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอีสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ้าวนิวสิพาพี่น้องมาเบิงฟาร์มหอยของคุณพ่อเฉลิมชัยวรพิมพ์รัตน์หรือว่าของครูอ๋อยนะครับเด้อ เพิ่นใส่พื้นที่หน่อยๆครับ ใส่พื้นที่หน่อยๆแต่ว่าเกิดประโยชน์สูงสุดครับนี่ มีเงินเข้าสู่มือครับเงินวิ่งมาหาถึงหน้าบ้าน พิกัดแปลงนี่ก็อยู่บ้านทางสายนะครับตำบลหนองกินเพน อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้เป็นเหตุเป็นฟาร์ม ฟาร์มหอยเลี้ยงหอยเชอรี่ครับพี่น้องนี่ ตอนซ่อนแห้งนะครับคุณเจ้าของฟาร์มครับ คุณพ่ออ๋อยคุณครูอ๋อยสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ฟาร์มหอยนะพ่อเนาะ
ครับ
ฟาร์มหอยเชอรี่ อ่านเลี้ยงมาโดนซ้ำได้แล้วครับพ่อครับ
เลี้ยงมาประมาณแปดเก้าเดือนนะครับ
แค่แปดเก้าเดือนนี่บ่ครับ
ครับ
โอ้ เอาตอนแรกมาเริ่มเลี้ยงได้ไงครับพ่อ
กระเบื้องเป็น เอฟ ซี ทาง YouTube ของ บาวนิวนี่นะครับก็เลยเกิดความสนใจหลังจากเกษียณมาวิแนวเฮ็ดครับ งานเบาๆงานผู้เฒ่า กระใจมักน้ำ
ครับ ว่าง่ายว่าหลังเกษียณมากก็มีเวลาว่างหลาย
มีเวลาว่างหลาย
เนาะครับเนาะ
<laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เลยมาเฮ็ดฟาร์มหอย
ครับ
โอ
คนมักหอ้ย
ก่อนก่อนก่อนสิเลี้ยงหอยนี่เลี้ยงหยังมาก่อนบ่ครับนี่
เคยเลี้ยงหมดทุกอย่างครับ ประเภท สัตว์น้ำครับเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งบ่ประสบผลสำเร็จนะครับแต่ก่อนกับบ่อนเกษียณเวลาให้กับบ่หลาย ครับครับ คันเลี้ยงซุ่มนั่นก็หัวอาหารเปลือง ครับค่าใช้จ่ายสูง
ครับ เลี้ยงสัตว์น้ำว่าง่ายเลี้ยงมาทุกชนิดแล้ว
ครับ
แต่บ่ประสบความสำเร็จ
มาตายอยู่หอยนี่ลาบัดนี้
ครับมามาจบที่หอย
มาจบที่หอย
<laughs> เอาเลี้ยงหอยนี่ถือว่าประสบความสำเร็จบ่ครับบ่
ก็ ถือว่าเริ่ม เก้าเดือนถือว่านับหนึ่งนับสองอยู่ครับก็ถือว่าโอเค
ครับ เก้าเดือนนี่ไปได้สวยเลย
ไปได้สวยครับ
ครับ โดยใส่พื้นที่กับมองนี่กันหน่อยๆนะพ่อเนาะ
หน่อยๆบ่พองานหรอกครับ
บ่หอดงานเด้อครับพี่น้องนี่เด้อที่พื้นที่อจอยนึงครับนี่ ความกว้างก็สิประมาณหกเมตรบ่ครับพ่อนี่
ประมาณ แปดเมตรครับคูณห้าสิบเมตร
โอ้ ครับ
สี่สิบเมตรนี่ครับ
ครับ เพิ่นอันอันมองฟาร์มหอยนี่เพิ่นใส่เหล็กเส้นหนึ่งพอดีได้นี่ครับ
หกเมตร
เหล็กหกเมตรเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
ใส่เหล็กเส้นหนึ่งพอดีมุ่งมุ่งสแลนนะครับแล้วก็เฮ็ดเป็นบ่อยาวไปทั้งผุนนะครับนี่
ครับ
แล้วก็หอยหลักๆมีหอยยังเนี่ยครับพ่ออยู่นี่
อยู่นี่มีสามชนิดครับมี หอยเชอรี่ทองหอยเชอรี่ อ่าทองสนิมกับหอยเชอรี่ธรรมดาพื้นบ้านเฮาครับ
ครับ เชอรี่ทองเชอรี่อ่าทองสนิม แล้วก็เชอรี่ธรรมดา
แม่นครับสาม
แรกเริ่มเดิมที่ไปได้พันธุ์มาได้ใส่ครับ
ก็ไปตามซื้อน้ำฟาร์มกันครับซื้อน้ำฟาร์มสนใจเบิ่งใน
ครับ
YouTube ก็ไปรอซื้อน้ำฟาร์มครับซื้อมา หม่องละสองสามร้อยหม่องละสี่ห้าร้อยพันนะครับก็มาเพาะพอพันเอา
ครับ แสดงว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากการเบิ่ง YouTube นะครับเนาะ
แมนครับ
พอเบิ่งแล้วบานก็ไป
ก็เบิ่งของเบานิ้วนี่แหละ
ครับ ไปไปเบิ่งฟาร์มจริงบ่ครับพ่อ
ไปเบิ่งฟาร์มจริง
พร้อมทั้งไปซื้อพันธุ์มา
แมนครับ
ครับหมองละสองร้อยสามร้อยห้าร้อย
แมนหมองละพันกว่าก็มี
โอ้ ครับ บานนี้อีหยังเป็นโตเฮ็ดให้พ่อตัดสินใจว่าเอาละสิเอาบักหอยแน่นอนเลย
ก็คือหนึ่ง หรือความมักครับคือลูกเศร้าไห้เศร้าหน้าเกิดได้ง่ายมากเห็นปูเห็นปลาเห็นหอยหลดนะครับ หลังจากนั้นมากอะ ว่าเศรษฐกิจตัวนี้คืออนาคตคือสิดีนะครับ หอยหอยสีทอง เบิ่งตาม YouTube ก็เลยตัดสินใจครับ ที่แรกกับพ่อพันธุ์กับบ่ได้ว่าสิมา เฮ็ดเป็นธุรกิจ ซื้อขายดอกครับเฮ็ดไว้เบิ่ง เฮ็ดแล้วก็มีพี่น้องมาขอแบ่ง ครับ แต่พอได้ค่าทุนคืน
โอ้ โหแม่นบ่พ่อ
ครับ
โอ้ตอนแรกว่าสิเลี้ยงไว้เบิ่งเล่นๆ
ให้เลี้ยงไว้เบื้องเลี้ยงไว้เรียนนี่นะครับ
ครับ เห็นสีมันงาม
มันก็หลายมันก็ค่อยหลายขึ้นค่อยขยายบ่อไปเรื่อยนะครับมันก็เลยกลายเป็น
<laughs>
หลายละบัดพี่น้องก็เลยมาขอแบ่งปันไปครับ
ครับ มาเริ่มเลี้ยงที่แรกพอเลี้ยงบ่อแนวไหนครับ
ที่แรกเลี้ยงบ่อกระสังบกครับ
กระชังบก
ครับ
ครับ มันเป็นยังไงครับ ผลของการเลี้ยงกระชังบก
กระสังบกนี่หนึ่งการระบบการเปลี่ยนน้ำสองทำความสะอาดยาก ที่หลักๆมันแต่ก่อนผมซื้อสองคูณเม็ดมันสิยาวถึง ผนังพี่ครับถึงหัวพี่ ทั้งนี้ก็หกครับเขามาทั้งนี้บ่ได้ หนูก็มาเจาะ มาจอยมันขาดแล้วเขาไปกินบกหอย เลยตัดสินใจรื้อรื้อเฮ็ดใหม่ครับ
เลยมาเฮ็ดเป็นบ่อปูนเลย
บ่อปูนทำความสะอาดก็ง่ายเบิ่งก็ง่าย
โอ้ นี่เป็นบ่อปูนนะครับพี่น้องนี่ก่ออิฐขึ้นมาสามก้อนนะพ่อเนาะ
ครับ
ก่ออิฐขึ้นมาสามก้อนนะครับเด้อความกว้างของบ่อนี่ก็สิประมาณสามเมตรบ่ครับพ่อ
เอ่อสามคูณสี่แต่ละบ่อ
สามคูณสี่
ครับ
ครับ
แต่ข้างในนี่เฮาใส่อิฐอิฐกันเอา
ครับผม
สามารถเคลื่อนย้ายได้
แบบว่าอิฐบ่ต้องก่อ
บ่ต้องข้างในบ่ต้องก่อก่อแต่วงใหญ่ไว้เลย
ครับเอามาว่างเทิร์นกันซื่อๆ
มาวางเทินกันคือกันบ่หอยแยกบ่หอยรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่น
ครับผมบ่อขนาดสามคูณสี่เมตรมีทั้งหมดสี่บ่อนะครับเนาะ
ครับ
มีทั้งหมดสี่บ่อนะครับพี่น้องน้ำที่มาเลี้ยงนี่เป็นน้ำหยังครับพ่อ
เป็น น้ำบาดาลครับที่จ่อผุนขึ้นสูงๆผุน
ครับผมน้ำบาดาล
น้ำบา น้ำบาดาลน้ำบาดาล
น้ำบาดาลแบบ แบบมีถังพักเนาะครับเนาะ
มีทางผักแล้วปล่อยลงมา
ใส่น้ำบาดาลนะครับเด้อเอาโดยปกติเลี้ยงบ่อปูนนี่พอจักมือพอเปลี่ยนน้ำเท่านึงครับ
ประมาณเดือนสองเดือนครับเขาก็เบิ่งสังเกตเบิ่ง มันถ้าเขาเฮ็ดระบบสปริงเกอร์อะไรเฮ็ดน้ำถิ่มบางทีมันก็ซ้ำเปลี่ยนน้ำไม่ในโตนะครับ มันน้ำที่ใสตลอด
ครับ
สิบ่ค่อยบ่น้ำบ่ค่อยเสียครับ บัดนี้ขี้ทั้งรวมมันเป็นน้ำดำเขาก็ใส่ สายยางเฮ็ดเป็นการลักน้ำดูดออกครับ
ครับ โอ้เอาสายยางมาจุ่มเหรอครับ
มาจุ่มเฮ็ดเป็นการลักน้ำคอยดูดไป
เอาปากดูดออกบ่ครับ
<laughs> ปากสายยางครับดูดดูดออกไป
<laughs> ถ้าแม่นผมเนี่ยเอาสายยางมาจุ่มฟังหนึ่ง <laughs>
<laughs>
เอาผ้าผ่าเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ครับนี่ครับพี่น้อง
ครับครับครับ
อาหารหลักๆเพิ่นกินยังไงครับ
มี ใบผงชูรส ใบกล้วย ใบหม่อนใบตำลึงก้านบักฮุงกินเบิดครับ นี่ทั้งโคกทั้งน้ำก็พืชน้ำทุกชนิดพวกจอกพวกแหนพวกผักตบสาลายต่างๆ
ครับ
ก็แหนแดงที่เลี้ยงไว้ครับ
โอ้
น้ำกระมัง
ทำอาหารธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ
อาหารธรรมชาติเลี้ยงง่ายครับบ่ได้ลงทุนเรื่องอาหาร
ล้วนๆเลี้ยงง่าย ระดับน้ำนี่จักเส้นครับพ่อครับ
ที่เลี้ยงบ่ให้เกินสิบห้าเส้นครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าน้ำหนาวเออถ้าหน้าหนาวนี่ต้องใส่น้ำเลิกในจังหน่อยเพราะว่า อากาศมันเย็นนะอากาศเย็นแล้วก็เราต้องเพิ่มไปประมาณจักยี่สิบห้าเซน
โอ้
ความลึกของน้ำจะทำให้เกิดความอบอุ่นอ่าให้หอยน้ำครับ
ครับผม ครับ ก็น้ำบ่ค่อยได้เปลี่ยนออกเด้อครับพ่อเพิ่นว่าเพราะว่าว่าแนวนี้เฮาก็อันอันสปริงเกอร์นี่เปิดไว้หมดมื้ออยู่บ่ครับ
เปิดเบิดมือเบิดคืน
โอ้ ครับครับ
<laughs> สามารถเปลี่ยนน้ำในตัวน้ำไม่มาน้ำเก่าก็ไหลออกหู
ครับ
เอาเห็ดจอจอทอวิซีเป็นหูหน่อยๆไปมันก็สิหล่นออกไป
เปิด พอเพิ่นเปิดหมดมื้อหมดคืนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดสุดเด้อครับพี่น้องเปิดให้เบาๆนะพ่อเนาะ
เปิดเบาๆ
ครับนั่นเบิ่งว่าเพิ่นเปิดแค่เบาๆเด้อครับเด้อเพราะว่าถ้าเปิดแห้งนี่สิเปียกเอเล่แล้วเนาะพ่อเนาะ
มันก็สิฟงไปใส่ไข่มันนำมันสิมันสิ
เปียกหอดข้นหมดแล้วครับเย็นนี้
หอดคน
นี่การจัดบ่อเพิ่นนะครับเด้อก็ใส่พวกพืชน้ำนี่ครับ ผักตบหรือว่าสิเป็นจอกเนาะพ่อเนาะ
เป็นจอกเป็นแหนได้เบิดครับ
ครับจอกกุหลาบ
แต่มันกินเก่งกินเบิดทุกอย่าง
ครับ บ้านนี้ไอมาเริ่มเลี้ยง ช่วงแรกๆนี่เขาสู้เดือนที่เท่าใดจังได้ขายครับบ่
ประมาณสี่เดือน สี่ห้าเดือนครับ
ครับ
ก็เริ่มจากขายตัวละสิบบาท ประมาณสองเดือนก็เริ่มเริ่มได้ขายลูกมันนะครับ ตัวละสิบบาท ก็เริ่มมันใหญ่ขึ้นมากก็เพิ่มราคาขึ้นตาม ตามใส่มัน
เขาสู้เดือนเขาสู้เดือนที่สี่บ่ครับได้ขาย
แม่นครับ
โอ้เดือนที่สี่นี่ได้ขายเลย
ที่สี่แต่ว่าตอนแรกๆนะเขาก็บอกท่านจะขายมันค่อนหลายนะครับ
ครับ
ต้องรอชุดใหม่ใคร เอ่อ สไลด์ไล่ไล่กันไปเรื่อยนะครับจึงเริ่มเริ่มเออกะว่ามัน เต็มบ่อแล้วก็ค่อยค่อยขายครับ
เอาพ่อขายเทื่อแรกพ่อไปขายใช่ครับ
ขายน้ำ ที่แรกกับที่บ้านมาครับมาซื้อ ก็ขายน้ำออนไลน์ เอ่อส่งไปน้ำ เอ่อเคอรี่ส่งไปน้ำแฟตครับ
ครับ
ส่งทั่วไทย <laughs>
โอ้แต่ว่าที่แรกนี่ในคนในหมู่บ้านเฮาบ่ครับเพิ่นมาซื้อ
ครับ แต่ตามฟาร์มต่างๆนะครับ
เพิ่น โอ้ครับครับ อืม บ้านพ่อครับบักหอยเชอรี่หน้านี่เด้ครับได้ซื้อมาอยู่บ่หรือเก็บมาครับ
พี่น้องเขาว่าฝากครับที่แรกก็บ่หลายครับ
ครับ
ประมาณ ร้อยสองร้อยตัวก็มาฟักเอาครับมา ให้มันไข่มันก็คูลงแล้วก็ อีกตัวนึงก็จับแยกขึ้นอย่างสี่ครับ คือบองสิ ก็ค่อยเลี้ยงเอา
ปัจจุบันนี่น่าสิบ่แม่นสิเป็นพันนี่บ่เนาะพ่อเนาะ
<laughs>
แน่นอิงติ่งเลยนะครับพี่น้อง
ครับแน่นจริงๆ
พุ่นน่ะ เบิ่งกับไข่
อันนี้พันธุ์ธรรมชาติครับหน่วยใหญ่
ครับหน่วยใหญ่แห้ง
ครับ
ไข่เต็มเลย ตัวนี้ตัวนี้ขายได้ขายเป็นหอยเนื้อบ่ครับเชอรี่ตัวนี้
ขายเป็นหอยเนื้อครับขายตัวสดนะครับ
โอ้ครับ ถ้าถ้าขายเป็นตัวสดพ่อขายอย่างไรครับ
โลละห้าสิบครับ
โลห้าสิบบาท
โลห้าสิบบาท
ครับ
เพราะว่ามัน มันสิโตใหญ่โตอ้วน มันสินุ่มสิกรอบบ่คือหอยธรรมชาติมันสิตัวจอยมันกับ มีสารพิษนำขั้นธรรมชาติอยู่นี่มันสิปลอดสารพิษนะครับ ตัวอ้วนกรอบนุ่มหวาน
ครับ เฮ็ดจังไดครับเพิ่นคือกรอบเพิ่นคือนุ่มครับ
มันโดยความตัวอ้วนมันนะครับ
ครับ
มันก็ได้สาร สารอาหารจากอาหารจากสมุนไพรนะครับคือใบผงชูรสก็เป็นสมุนไพร ใบหม่อนใบกล้วยมันแม่นเบิดครับพวกจอกพวกแหนนะครับ
ครับผม เอานอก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 จากอาหารที่เป็นพวกพืชนี่บานทั้งอาหาร อาหารเม็ดได้ให้เพิ่นเสริมบ่ครับ
เฉพาะหอยเชอรี่บ้านนี่ถ้าพักหาว่าท่านนี่ก็จำเป็นต้อง เอาหัวอาหารปลาดุกครับเสริมทั้งเทื่อกับอาทิตย์ละเทื่อทั้งเทื่อกับสองแล้วแต่ครับคันมีผักซุ่มนี่เต็มกับบ่ต้อง ครับคือเพิ่นสิกินตลอดนะเว้ยเพิ่นหิว
ครับ
<laughs>
ถ้าหาผักบ่ทันอีหลีก็จังอาหารเม็ดเนาะครับเนาะ
แม่น
ประมาณอาทิตย์ละเทื่อ
ไอ้ที่ตะเคียก็บ่ให้หลายครับ
โอ้
โอ้ยบางๆ
แต่ว่าเบิ่งตอนพ่อเพิ่นก่ออิฐขึ้นมาเพิ่นก็สิวางท่อไว้นำนะครับพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีการฝังแบบว่าท่อท่อน้ำทิ้งเนาะพ่อเนาะ
แม่นนี่นี่ท่อน้ำทิ้งนี่ก็จังซี่
นี่นี่ครับเพิ่นสิเฮ็ดปล่องนี่ไว้นะครับเด้อเพื่อปล่อยน้ำออกเนาะพ่อเนาะ
เพื่อปล่อยน้ำออกทั้งเบิดหรือว่าให้มันไหลออกตามหูที่เราตั้งตั้งความความเลิกไว้
ครับ ฝังท่อไว้ท่อนิ้วหนึ่งนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นท่อ พี วี ซี คือกันแต่ว่าเอามาปาด
ท่อพีซี ไหลไปหดหัวหดสวนน้ำ
ครับ
น้ำบ้านนี่นะ
ปล่อยให้ไหลออกข้างนอกเลย
แมนครับ
สังเกตเบื้องต้นนี้น้ำมันก็สิไหลออกเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
แมน
นี่คือ
ซ้ำเขาเปิดสปริงเกอร์นะ
ครับนี่คือสาเหตุที่พ่อบอกว่าเป็นเดือนก็บ่ได้เปลี่ยนน้ำ
<laughs> ซ้ำเปลี่ยนในตัว
เพราะว่าน้ำเขาล้นออกทุกเมื่อ
แมน
เป็นอย่างน้ำจากล้นออกนี่พ่อเพิ่นเจาะหูไว้หม่องนี้นะครับพี่น้องเด้อเนี่ยสิมีหูหน่อยๆเนาะพ่อเนาะ
หูหน่อยๆสี่หู
ครับอยู่หม่องระดับน้ำเด้อครับพี่น้องเด้อ เติม
ถ้าอยากให้น้ำมันเลิกกว่านี้ก็ เดี๋ยวหูที่มันสูงนะครับเอาไว้เปลี่ยนนั่นมันจะมี
ครับ โอ้นี่มีสองอัน
มีสองอันตัวนั้นสำหรับน้ำลึกครับ
ครับถ้าสมมติว่าพ่ออยากให้ระดับน้ำมันสูงกว่าสิบเซนพ่อก็ใส่ท่อนี่
แมน
ครับเอาตัวนี้ซุบลงเลย
สูงลงเอาตัวนั้นออก
นี่เด้อมองเพิ่นเจาะหูเด้อครับพี่น้องนี่เด้อเจาะสี่หูครับ ถ้าต้องการระดับน้ำเลิกก็เสียบตัวนี้ลงเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
ครับ ประมาณนั้นนะครับเด้อนี่ครับเสียบตัวยาวลงแท่นครับถอดถอดตัวสั้นออก ระดับน้ำก็สิขึ้นสูงเอง โอ้แบบนี้ก็ง่ายดีนี่ครับอ๋อ
ง่ายว่าต้องพะวงเรื่องน้ำนี่ครับ
ครับ บ่ต้องมาทาเปิดน้ำ
บ่
ออก โอ้ให้เพิ่นเปลี่ยนน้ำไปในโตเด้อครับเด้อ พอเพิ่นเพิ่นวางแผนแบบว่ารัดกุมเลย
มันต้อง ให้การเลี้ยงก็ให้สำบายนำนะครับบ่ต้องเป็นภาระ
ครับ
บ่ต้องซีเรียสกับมันนะครับน้ำ เฮ็ดระบบน้ำแนวนี่ก็ดีบางบางฟาร์มเฮ็ดน้ำ น้ำวน ครับอันนั้นก็ประหยัดน้ำ
แนวนี้แบบว่าสมมุติว่าเฮามีธุระไปไปต่างจังหวัดหลายๆมื้อก็สบายนะครับเนาะ
โอ้ยสำบายครับเอาหาแต่ผักมาไว้เต็มๆแล้วก็ไปเรื่อยไปกรุงเทพกรุงไทยจะอาทิตย์สองอาทิตย์กลับมาพอดีผักเบิด
ครับผม โอ้แจ๋วเด้อครับพี่น้องพื้นที่หน่อยระยะเวลาก็สั้นครับ แค่สี่เดือนได้ขาย นะครับ เอาพ่อครับ บานี้ในเรื่องการขายปัจจุบันนี่เป็นยังไงนะครับ
ก็ ดีครับ
ครับ
ก็ได้ขายได้ทุกมือคือเงินเขาทุกมือ เจ้าละสามร้อยสี่ร้อยเจ้าละพัน เจ้าละสองพัน เอ่อเก็บหลายคนก็ได้เป็นพัน ขอให้เขาทุกมือนะครับ
ครับ
ส่งทุกมือมาฟาร์มทุกมือ
แม่นบ่พ่อ
ครับ จากต้นเดือนมานี่บ่ว่าง ส่งทั้งส่งทั้งคนมานะครับ
เงินแลนมาหาซุมื้อ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
เอาพ่อครับขออนุญาตถามนิดนึงพ่อจำได้บ่มือที่ขายได้หลายที่สุดนี่ได้จักบาทครับ
สี่พันกว่าบาทครับ
สี่พันหมื่นบ่ครับพ่อ
ที่มือ มือว่านครับมือนี้แหละ ครับ
ครับสี่พันกว่าบาท
ได้ เกณฑ์เกณฑ์สี่พันครับ
มือน้อยที่สุดเลยครับ
ส่งน้ำมือหน่อยสุดกับสองสามร้อยครับสองร้อยครับนี่
โอ
คือส่ง
้ แต่ว่า
แต่ว่าได้ทุกมือ
ครับ สรุปก็คือได้ทุกมือนะครับเนาะ
ครับในมือหน่อยมือไรมาเฉลี่ยกันกับ กับไข่กว่า บุยแนวเฮ็ดครับ
ครับผม เอา บานนี้หอยนี่หอยเชอรี่นี่ตั้งแต่พ่อเลี้ยงมานี่เพิ่นมีปัญหาเรื่องหยังแน่บ่ครับ
บ่ค่อยมีครับขั้นระบบน้ำนี่บ่ค่อยมี การที่หอยเชอรี่มีมีปัญหานี่คือระบบน้ำอย่างเดียวครับ นอกนั้นนอกนั้น บ่ค่อยมีครับ
ครับ
อดอาหารนี่ก็ บ่ตายครับแต่หอยสิบ่สมบูรณ์ แต่น้ำบ่ดีสามารถนอก หอยนอกน้ำตายนะครับ
อืม โอ้ของพ่อตายหลายบ่ครับ
ก็ มีประมาณประมาณเส้นเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็อาจสิมีตายอยู่
ร้อยหนึ่งตายตัวสองตัว
ครับครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดานั่นคือคุมเหงกัน
ครับ
คนคนเอ่อตัวใหญ่คุมเหงตัวหน่อยสังเกตเพิ่ง
อืม แต่ว่าอยู่นี่พุ่นนะครับพี่น้องหนาแน่นแห้งตัวนี้อู้ย สีทองครับอันเชอรี่ธรรมดานี่ยังขายดีกว่ากันครับป่ะ
กะสีทองครับ
สีทองขายดีกว่า
แมน มันก็เป็นช่วงฤดูครับตัวนี้มันขายเบิดบ่ก็สู่
<laughs>
สู่ขายสีทองบ่ได้
แม่นบ่ป่ะ
แม่นครับเพราะราคาก็โอดต่างกันหลายครับ
อ่าตัวนี้หลักๆสิขายเป็นกิโลป่ะครับ
ใช้เป็นกิโลครับกับแกะหัวแกะหัว
ครับ
เอาตาออกแล้วแพ็คถุงขายหลังต้มต้มซะก่อนนะครับ ใช้
แกะหัวแกะหัวนี่ขายยังไงครับป่ะ
เครื่องกิโลนี่แปดสิบบาท
โอ้
กิโลร้อยร้อยหกสิบ
ครับผม
ส่วนมากก็ส่งน้ำร้านร้านเขาตำสวดตำหมวตำบะฮุง
ถ้า อืม แต่ถ้าเป็นหอยเนื้อนี่โลละร้อยห้าสิบเนาะพ่อเนาะเออโลละห้าสิบบาท
นี่มาห้าสิบบาท
พร้อมเปลือก
พร้อมเปลือกเอาไปเฮ็ดกินเอง
ครับ แถมเปลือกพร้อม
เอาไป
เอา ผู้ใดอยากลองเลี้ยงก็ลองเบิ่งนะครับได้อย่างหน่อยๆก็มีรายได้ทุกมื้อครับใส่ระยะเวลาสั้นๆเนาะครับถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงแต่ว่าเพิ่นอ่าเป็นห่วงเพิ่นกังวลเรื่องการตลาดเรื่องการขายเด้อครับพ่อ
ครับ อันนี้อันดับแรกนี่เขาจะพะวงเรื่องเรื่องการค้าการขายครับต้องเลี้ยงออกมาจากใจ ด้วยความหัก ความหักความอยากเลี้ยงเบื้องแล้วมีความสุข ถ้าเลี้ยงหอยใหญ่ล่ะเดี๋ยวตลาดก็มาเองครับเขากับประชาสัมพันธ์น้ำแน่ ครับผู้สนใจ เขาก็สิมาเลาะหาซื้อเองนะครับ
ครับ อาศัยว่าลงเฟซลงเฟิร์สแหน่
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็พี่น้องใครคนในบ้านเฮาเขาฮู้จักว่าเฮาเลี้ยงเพื่อเขาจะกินก้อยบักหอยจังซี่เนาะครับเนาะ
โอ้ยมาปั๊บเลยครับยามแล้งขายดีบักหอยพื้นบ้านนี่
อืมครับ แดดลมลมตกเขากำลังตั้งวงอยู่เขาอยากก้อยบักหอย
มาเลยครับ <laughs> หน้าแล้งบ่ค่อยมีนะครับน้ำไห้น้ำนา
<laughs> ครับ เอาก็อย่าไปอย่าฝ่าไปคิดแต่แต่ว่าเลี้ยงแล้วสิขายใส่ย่านบ่ได้ขายนั่นโน่นนี่เนาะพ่อเนาะ
ขอให้เลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนครับอย่างหอยเชอรี่ทองนี่เลี้ยงให้มันใหญ่คุณให้มันใหญ่ตลาดมาเองครับ
ครับ ย่านย่านหลายก็เลยบ่ได้เลี้ยงจักเทื่อ
ย่าน ขั้นย่านบ่ได้เฮ็ดหยังครับพะวงนั่นพะวงนี่โอ้สิไปขายไสนอว่าซั่น
อืมก็เลยอยู่แต่
เป็นทุกข์เป็นทุกข์ตั้งแต่บ่ทันได้เลี้ยงนะครับ
อยู่แต่หม่องเก่า
<laughs> ความคิดความคิดเป็นทุกข์
<laughs>
ความคิดลบตั้งแต่บ่ทันได้เลี้ยงสิไปขายไสนอเลี้ยงใหญ่มาเฮ็ดจังได๋นอ บ่มีความสุขครับ
ครับ
เลี้ยงใหญ่มาแต่แท้ขายบ่ได้แห้งทุกข์แห้งบาดนี้ เราต้องเลี้ยงด้วยความรักนะครับ
ครับ
เลี้ยงจากใจ
โอ้เลี้ยงแบบม่วนๆแบบเบิ่ง
แบบม่วน
ไว้ถ้าเบิ่งก่อน
ไปเบื้องก่อนคันมามีคนมาซื้อก็ขายบ่มีก็เบื้องไป
ครับ
เลี้ยงคนบ่มีเวียก
เบิ่งไปกินไป
กินครับ
แต่ว่าก็อย่าฝ่าไปลงทุนหลายนะพ่อเนาะ
แม่นครับนี่ละอันดับแรกคือ คือต้องศึกษา ศึกษาอันวงจรมันก่อนครับต้องเลี้ยงแต่น้อยๆไปมันสิค่อยขยายไข่มันขยายแยก มันสิค่อยขยายถ้าเฮาเฮ็ด บ่อปูนกลมมัน ก็สิค่อยขยายไปเรื่อยนะครับต้อง ซื้อบ่อ ซื้อปอกเพิ่มอย่างนี้นะครับมันต้องเฮ็ดเป็นขั้นตอนว่าสิลงทุนใหญ่ปึ๊บโหลดมัน
อืม
ตายเบิดฟาร์มก็มี ต้องมาศึกษา
ลองลอง
หลักๆคือระบบน้ำครับระบบน้ำให้ให้ดีที่สุด
ครับ เอาลองกระทดลองเลี้ยงหน่อยๆก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อเฮ็ดถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุข ก็จังขยายไปเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ถ้าเฮ็ดแล้วรู้สึกว่าโอ้ยมันบ่แม่นดอกมันเป็นภาระมันต้องนั่นโน่นนี่
เออ
ครับก็อย่าไปเลี้ยง
ก็สิ ก็อย่าไปเลี้ยงมันเป็นทุกข์ใจตั้งแต่เริ่มเลี้ยง
ครับไปหารับจ้างเขามื้อละสามร้อย สี่ร้อยพุ่นเนาะว่า
<laughs> อันนี้มันบ่มีบ่มีเงินเดือนครับคันไปรับจ้างมีเงินเดือนนะก็เลยไป ผู้เพิ่น บ่หันก็บ่ว่ากันนะครับตามวิธีการทำมาหากินแล้วแต่ผู้มัก
ครับ เอาบ่อปูนกอใหม่ๆนี่พ่อ พักอยู่จักโดนปานใดครับจังเอาหอยเอาลงได้
สิบห้ามือครับสิบห้ามือเอาต้นกล้วยซับต้นกล้วยมาลง
ครับ
ขั้นสุดท้ายก็เอาสารสมมาลงอีกตัวหนึ่งเพื่อความมั่นใจครับ
ครับ หินสม
ล้างบ่อ
สารสม
สารสมครับ
ครับผม โอ้เอาลงไปแกงเลยบ่ครับพ่อหรือจังไดครับ
บ่แล้วทุบทุบหลักวานเลยครับ
ครับทุบกับว่าน
พักน้ำไว้สองคืนแล้วก็ปล่อยน้ำออกก็ล้างคัด ไว้สุดท้ายครับ
ครับผมเปิดน้ำใส่ก็เอาลงเลย
แม่นครับ
เอา
อันดับแรกนี่คือ เอาปลาหางนกยูงมาปล่อยก่อนหน่วยกล้าตายคันปลาหางนกยูงอยู่ได้นี่ สัตว์น้ำก็ต้องอยู่ได้ บักหอยต้องอยู่ได้
อืม
ปล่อยลงปั๊บนี่ ปลาหางนกยูงตายนี่ก็ ก็แสดงว่าปูนยังพอจืดนะครับ
ครับ
ต้องมีขี้ปูนมีหยังอยู่
อย่าอย่าฝ่าเสียง
<laughs> จะว่าเสียงครับ เอาหน่วยกล้าตายมาก่อนครับปลาหางนกยูงดีสุด
ครับ หนูทดลองมาก่อน
<laughs> ครับ
<laughs> เอาก็เป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกที่น่าสนใจนะครับพี่น้องเด้อถือว่าเป็น ทางเลือกครับพี่น้องก็ไปเฮ็ดเอาแต่ว่าให้ดีที่สุดคือเฮ็ดแบบผสมผสานซะเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ปลูกหลายๆอย่างแล้วก็ไปล่องเลี้ยงหอยเบิ่งน้ำ
มี มีหลากหลายครับ
นะครับ
มีหลากหลายดีสุดครับ
ครับ มีหลากหลายเฮ็ดเพื่อกินก่อนนะครับเด้อลดรายจ่ายทางด้านเรื่องปากเรื่องท้องก่อน
ฮะ
เอาอยู่นี่ก็มีขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่เนาะพ่อเนาะ
มีครับมีขาย
ครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่หน่วยละจักบาทครับ
หน่วยละสิบบาทครับสิบบาทยี่สิบสามสิบเป็นคู่คู่ละเก้าสิบคู่ละร้อยเศร้าครับ
ครับ แล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ใส่ครับ
ครับราคาเริ่มต้นที่หน่วยละสิบบาท
ครับ
ถ้าถ้าเป็นห้างไข่เดี๋ยวครับห้างละ
ห้างไทยห้างละเศร้าบาทครับ
ห้างละเศร้าบาทนะครับพี่น้อง
ครับมาหอดฟาร์มทั้งแจกทั้งแถม
กับครับกับบ่ถือว่าแพงบ่แพงนะครับได้ห้างละเศร้าบาทร้อยละ
ห้างหนึ่งนี่ไปขยายพันธุ์ใน ถ้าห้างยาวก็คิดประมาณเส้นหนึ่งนี่ห้าร้อยตัวครับถ้าสามเส้นก็พันห้า
ครับ
พันห้าร้อยตัว
อันมีมีส่งทางอันนี้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ส่งทั่วไทยครับส่ง
ส่งส่งทั่วไทยนะครับเด้อส่งทั่ว
ครับเก็บ ส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทางพร้อม
ครับ
โอ้ดีแฮงครับเอาใครสนใจก็ติดต่อพ่อเพิ่นมาเบอร์โทรบ่ยังครับพ่อ
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดหกสาม ห้าเจ็ดสามเก้า
ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด สาม เก้านะครับเนาะครูไอ้นะครับพี่น้องเฟซเฟซบุ๊กเลยครับ
เฉลิมชัยวรพิมพ์รัตน์
เฉลิมชัยวรพิมพ์รัตน์นะครับเดี๋ยวอ่ะมื้อนี้ก็สิได้ความรู้เพิ่มเติม นะครับเรื่องการเลี้ยงหอย พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเอานะครับเด้อไปประยุกต์ไปปรับปรุงให้มันเข้ากับโตเฮา ถามเจ้าของก่อนว่าใจมักบ่เนาะพ่อเนาะ
อันดับแรก
ครับ ถ้าใจมักก็จังค่อยว่ากัน
ครับ
บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเลี้ยงได้มื้อละสองร้อยได้มื้อละสี่ห้าพันหน่อยเอาคือเพิ่นก็น่าจังซั่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าซื้อไปปล่อยแล้วบ่มีเวลาดูแลก็อย่าไปเฮ็ดนะครับเด้อ
ครับ
เด้อโตนเพิ่นนะครับ
ต้องด้วยใจมากก่อนครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อเพิ่นมีฟาร์มปลาไหลอยู่ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฟาร์มปลาไหลอีกเป็นอีกคลิปคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบซ้ำนี้ก่อน
ครับครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณครูไหวนะครับ คุณพ่อเฉลิมชัยวรพิมพ์รัตน์ที่ให้เยี่ยมชม ฟาร์มหอยเชอรี่ครับผมมีรายได้ทุกมื้อเดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ